สวัสดีค่ะ แต่จะมาสอนวิธีเข้าแอปฟินโก สมัครกันยังไงทำกันยังไงนะคะ ก่อนอื่นคือเราโหลดแอปฟินโกมาแล้วใช่ไหมคะ กดเข้าที่แอปฟินโกเลย จะเห็นหน้าตาว่ามันยังไม่ได้มีการติดตั้งอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็คือแต่ถ้าสมมติเราเป็นนักช็อปปกติก็คือกดเข้าไปดูสินค้าได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเราเริ่มต้นที่จะสมัครแล้วนะเอานะ ก็คือกดที่เข้าที่ลงชื่อเลยค่ะปุ๊บเห็นคำว่าสมัครกับเข้าสู่ระบบให้กดที่สมัครนะคะ พอกดเข้าสมัครแล้วให้เรามาเลือกประเทศ เลือกประเทศพร้อมใส่เบอร์โทร เบอร์โทรของเราไม่ต้องใส่ศูนย์นะคะ ให้ตัดศูนย์ออก กดที่ส่งค่ะ เพื่อที่จะให้เขาส่งรหัสมาให้เราเพื่อผ่านเข้าระบบของฟินโกค่ะ รอสักครู่นะคะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวรหัสมาค่ะ เหลืออีกยี่สิบสี่วิโอเค หลังจากที่เราได้รหัสมานะคะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใส่ตรงส่งค่ะ ปั๊บ ปึ๊บ หลังจากที่เราส่งแล้ว ให้เรามาใส่โค้ด ก็จะมาหน้าที่โค้ด เอ่อเขาเรียกว่า invitation code คือผู้ที่แนะนำเราค่ะ ก็คือให้ไปใส่โค้ดของผู้แนะนำนะคะ สักครู่ค่ะ โค้ดผู้แนะนำส่วนมากจะเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะคะ E R U U B A โอเค หลังจากเราได้โค้ดผู้แนะนำแล้ว ก็กด confirm กดต่อไปกดต่อไปเลย Thailand โอเค ปุ๊บพอก็จะเห็นว่า ค่ะ เราเข้ามาแล้ว เนี่ยค่ะ ก็คือเรานะคะ หลังจากนั้นให้ไปไปกดที่ตรงเเครื่องหมายโปรไฟล์ โปรไฟล์เพื่อเราจะเปลี่ยนรูปและชื่อ แล้วก็ใส่บัญชีธนาคารของเรานะคะ ตรงที่ตั้งค่า ตรงนี้จะเห็นได้ว่าผู้แนะนำของคุณคือเราสามารถกดดูได้ค่ะ นะคะ ให้เราไปเลือกประเทศ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทย เลือกประเทศสถานีประเทศที่จะส่ง ต้องเลือกสถานีประเทศไทยนะคะ ไม่งั้นค่าตัวสินค้ามันจะขึ้นเป็นลิกิตเป็นค่าของเงินมาเลนะคะ อันนี้ก็คือจบขั้นตอนในการเข้าสมัครขอบคุณค่ะ